สวัสดีจ้า ช่องบ้านไร่ชัยชาญจ้า อ่า มื้อนี้เบิ่งงัวเจ้าของนะจ้ะ งัวแม่สาวเนาะ ใกล้สิคลอดแล้วเนาะจ้ะ อ่า กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบแปดธันวาที่จะฮอดนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่เนาะจ้ะธันวา เอ่อ เบิ่ง เบิ่งนมเพิ่นก็ลงเต้าคักแล้วจ้ะ สงสัยใกล้สิคลอดแล้วบ่แน่ใจว่าสิคลอดก่อนบ่หรือสิหลังเนาะจ้ะ หรือสิตรงกำหนดพอดีนะจ้ะ ก็ซอมเบิ่งไปละจ้ะช่วงนี้ งัวแม่สาวจ้ะแม่นี่ท้องแรกท้องบ่ใหญ่ซ้ำแต่ว่านมจั่งใดมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้เนาะ เบิ่งเต้านมจ้ะ เต้านมบักใหญ่เลย แต่ว่าท้องเพิ่นบ่ใหญ่ อ่า ลูกในท้องเป็นลูกของสติงเรย์จ้ะ ท้องสติงเรย์ ถ้าลุ้นไปนำกันเนาะจ้ะว่าสิเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย ก็ถ้าส่ำเบิ่งนมนี่ก็ อ่า เจ้าของนี่ก็เดาว่ามันสิเป็นตัวผู้ล่ะจ้ะ ถ้าเบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้กันเบิ่งเนาะว่ามันสิออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ เบิ่งนมเด้อนมใหญ่ขนาดเลยจ้ะ อันนี้ท้องแรกเนาะจ้ะ ก็ลุ้นอยู่ว่ามันสิคลอดก่อนบ่หรือคลอดหลังเนาะจ้ะ มันเริ่มสะโพกเริ่มลั่นเริ่มลงแล้วจ้ะ คิดว่าใกล้สิคลอดแล้วล่ะ ตามที่เบิ่งเนาะ แต่ว่าอันเพิ่นเคยติด lumpy skin มาก่อนก็เลยยังมีแผลเป็นอยู่จ้ะ นั่นน่ะ นมกางไปจั่งซี้ส่วนมากเป็นตัวผู้เด้อจ้ะ นมหน้าซี้ซี้กลางกลางจั่งซี้ เดาว่าตัวผู้จ้ะ